สวัสดีค่ะวันนี้ MPV มาแนะนำรถบดเดินตามค่ะของยี่ห้อ MEIWA นะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะคะเดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูกันนะคะ เปิดสั่นแล้วก็เดินนะคะ สนใจนะคะโทรได้ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะกับรถบดเดินตามนะคะของยี่ห้อ MEIWA คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องคูโบต้าค่ะ นี่จะเป็นมือหมุนสตาร์ทนะคะ ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ